สวัสดีครับผมสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ นะวันนี้นะครับมาทำคลิปนะครับแบ่งปันนะครับผมพระ นะครับยกลังนะครับรุ่นเลื่อนกองบุญ10 ล้านหลวงพ่อพัฒน์ นะครับบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้สร้างน้อยนะครับแล้วก็เหรียญสวยนะ วัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อดำริจัดสร้างนะครับผม นะครับคุณเอพุทธศิลป์นะครับเป็นผู้ดำเนินการนะครับ APSGA นะครับป๋องสุพรรณการันตีนะอันนี้ซีนเดิมๆนะครับ นะยังไม่ได้แกะนะครับผมซีนเดิมๆเลยนะ มีลุ้นนะครับมีแถมนอกลัง2ลุ้นนะครับเป็น เนื้อเงินเนื้อนวะนะครับไปลุ้นเอานะครับลงยาหรือว่างานเพียวนะครับ แต่ว่าได้แน่นอนนะครับผม นะครับซีนเดิมๆนะ ก็ มาแบ่งในราคา แบ่งปันเลยนะครับผมนะมาแบ่งในราคาที่แบ่งปันเลยนะครับ นะใครที่สนใจนะทักสอบถามได้นะ ครับมี ลังชนวนนะครับสร้าง250ลังนะครับ นะลังลุ้นสร้าง 1,000 ลังนะครับอันนี้ลังลุ้นนะครับสร้างถือว่าสร้างน้อยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะแล้วเหรียญสวยมากนะ มีงานลงยางาน เนื้ออะไรต่างๆนะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะนะครับไปลุ้นเอานะ มีขอบนะครับ ขอบเจริญพรด้วยนะครับ นะแล้วก็มี นี่นะครับผมนะตามนี้เลยนะในรูปนะ ครับ นะหน้ากากนะครับผมหน้ากากทองคำนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะ นี่เป็นเรียบนะครับผมพระราชมงคลวัชราจารย์นะ อันนี้ก็เป็นขอบเจริญพรนะ นี่ครับ แบบครึ่งองค์นะ นี่แบบเต็มองค์นะ ในรังมีอยู่แล้วนะครับ นะมี4รายการนะครับ4พิมพ์นะ เป็นลุ้นเอานะครับ นะแล้วก็มี เหรียญนะครับผมเป็นแบบ เขาเรียกว่า คล้ายๆเหรียญนะเป็นองค์นะครับผมนะเป็นองค์แบบ เป็นองค์เลยนะครับผมนะเป็นองค์เลยที่ไม่มีเหรียญนะครับก็มีนะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้นะ แต่ว่าเหรียญสวยนะสร้างน้อยนะวัตถุประสงค์ชัดเจนนะรุ่นนี้ต้องบอกหลวงพ่อพัดนะดำริให้จัดสร้างเองเลยนะ ใครที่สนใจนะ ตลับผ้านะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะสวยนะ ตลับผ้านะ นี่เขียนว่าหลวงพ่อดำริจัดสร้างเลยนะ ครับ นะรุ่นนี้นี่ปลุกเสกนี่หลายวาระนะหลายวันเลยนะหลวงพ่อปลุกเสกเองเลยนะ นั่งปลุกเสกเองนะครับ นะ ใครที่รู้จักรุ่นนี้นะก็ ไม่ต้องพูดมากนะครับผมนะรู้ อยู่แล้วนะว่ารุ่นนี้นี่ เป็นรุ่นที่สร้างรุ่นสุดท้ายนะที่ออกปีนี้นะ ใครที่สนใจนะผมแบ่งอยู่ที่ลังละ 20,000 นะครับผม ลังละ 20,000 นะแต่ว่าเขาแบ่งกันอยู่ที่ลังละ 25,000 เลยนะครับ บวกลบในอย่างต่ำนะ แบ่งขึ้นนะครับราคา 20,000 ขึ้นนะครับแต่ผมมาแบ่งที่ราคาละลังละ 20,000 นะครับมีค่าส่ง100 บาทนะครับเพราะว่าส่งเป็นลังนี่ก็ค่อนข้าง หนักนะครับนะ ค่าส่งก็คิด100 บาทนะครับแล้วก็ค่าพระนี่ยกลังเลยนะ ด้านในลังนี่คือ100ลุ้นนะครับแล้วก็แถมอีก2ลุ้นนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ102ลุ้นนะ ครับการันตีเนี่ยเงินเนี่ยนวะนะครับหน้ากากทองคำนะ ครับ หลังละ 20,000 นะครับผม นะ ใครสนใจนะทักมาได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะ <coughs> เดี๋ยวมีเบอร์นะครับแล้วก็ไลน์นะครับใน อันนี้เลยในคลิปเลยนะครับหน้าคลิปเลยนะครับใครสนใจก็ทักมาทักไลน์ทักอะไรมาได้นะโทรสอบถามได้เลยนะ ใครได้ใครไวใครได้นะผมนะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ครับ ทักมาสอบถามได้นะอยากได้แบบเอาไปเก็บไว้นะเป็น เอาไปเก็บเป็นลังเลยนะครับหรือว่าเอาไปแบบแกะนะครับแกะลังขายก็ได้นะครับ นะ หรือว่าจะเอาไปเก็บนะยกลังนะอนาคตแพงแน่นอนนะครับ นะไม่ต่างจาก เจริญพร บนนะครับ อันนี้บล็อกเจริญพรเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะบล็อกเจริญพรเลยนะ ครับ เป็นบล็อกเจริญพรเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะแกะบล็อกมานะครับทีมงานนะครับผู้นะครับคนแกะบล็อกนี่คนเดียวกันนะครับผม นะครับ เพราะว่าผู้สร้างคนเดียวกันนะ คนแกะบล็อกก็ฝีมือนะคนเดียวกันเลยนะจับเจริญพรนะ เป็นรุ่นที่สวยนะ เดี๋ยวอนาคตนี่ต้องหายากและราคานี่ไม่ต่างจาก เจริญพรบนนะครับหรือว่าเสมา8 รอบแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้นะเพราะหลวงพ่อดำริจะสร้างนะ วัตถุประสงค์ค่อนข้างชัดเจนนะร่วมบุญใหญ่นะครับ ร่วมบุญใหญ่กับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะรุ่นนี้นะ ครับตอนนี้ยังไม่ คนเพิ่งแกะลังเล่นไปเรื่อยๆนะผมนะตอนนี้นะบางคนก็ไป เก็บเป็นลุ้นนะครับไม่มีงบเยอะนะบางคนมีงบเยอะก็ไปเก็บเป็นลังเลยนะวันข้างหน้านี่คือ ท่วมแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้นะ ครับใครสนใจก็สอบถามมาได้นะทักมาได้เลยนะเอาแค่ลังละ 20,000 บาทพอนะครับแบ่งปันนะถือว่า ร่วมบุญด้วยกันนะผมนะร่วมบุญด้วยกันนะครับ นะใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมนะ ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับช่อง Big Survey นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาทำคลิปนะครับ พระปิดตานะครับผมนะเอาลงขายอีกนะครับนะเป็นยกลังเหมือนกันนะครับ นะ ใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับผมนะอย่ามองข้ามนะ ครับใครเก็บเสมา8รอบเก็บเจริญพรนะครับนะรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดนะครับที่จะต้องเก็บนะเก็บบูชาไว้นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ